น่าขนลุกกระเทียมตอนที่ 4 ต้นกำเนิดอันมืดมนของสาวน้อยชุดแดง เรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัว บนภูเขาที่ปกคลุมไปด้วยหมอกของไต้หวันที่ซึ่งต้นไม้โบราณกระซิบความลับและแม่น้ำพึมพำเรื่องราวในอดีตมีหญิงสาวชื่อชูเอไออาศัยอยู่ชูเอไอเกิดมาในหมู่บ้านที่ประเพณีและความเชื่อโชคลางเกี่ยวพันกันซึ่งว่ากันว่าวิญญาณของบรรพบุรุษเดินอยู่ท่ามกลางสิ่งมีชีวิตครอบครัวของชูเอไอไม่ได้ร่ำรวยแต่ก็มีมากพอที่จะอยู่ได้พ่อของเธอซึ่งเป็นผู้ชายที่เคร่งครัดและทำงานหนักต้องทำงานหนักในทุ่งนาส่วนแม่ของเธอดูแลงานบ้านชูเอไอเติบโตขึ้นมาภายใต้ร่มเงาของความรักของพ่อแม่ของเธอซึ่งถูกปกป้องจากความเป็นจริงอันโหดร้ายของโลกภายนอก แต่เมื่อชูเอไอเติบโตเป็นสาวเธอก็ค้นพบว่าทุกอย่างในหมู่บ้านที่เงียบสงบของเธอไม่ได้เป็นเช่นนั้นภายใต้สังคมที่สุภาพเรียบร้อยมีความมืดมิดที่จะทำลายโลกของเธอไปตลอดกาลพ่อของสู้อ้ายซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นผู้ชายใจดีและอ่อนโยนก็เริ่มเปลี่ยนไปเขาเริ่มห่างไกลและเย็นชาดวงตาที่อบอุ่นครั้งหนึ่งของงอเขาตอนนี้เต็มไปด้วยความหิวโหยที่สู้อ้ายไม่เข้าใจในตอนแรกเธอปัดมันออกไปเพราะความเครียดในชีวิตประจำวันแต่เมื่อเวลาผ่านไปเธอก็เริ่มกลัวเขา มันเริ่มต้นด้วยการสัมผัสมือที่ยังคงอยู่บนไหล่ของเธอการใช้นิ้วแตะผิวของเธอสู้อ้ายพยายามเพิกเฉยโดยแสร้งทำเป็นว่าไม่มีอะไรผิดปกติแต่ความกังวลนั้นกัดกินเนื้อในของเธอราวกับสัตว์ร้ายที่หิวโหยจากนั้นก็มีเสียงกระซิบเสียงซุบซิบของผู้หญิงในหมู่บ้านการมองข้างและรอยยิ้มที่รู้ดีพวกเขาพูดถึงพ่อของชูเอไอและสายตาที่เร่าร้อนของเขาถึงข่าวลือที่หมุนวนเหมือนควันในสายลมแม่ของชูเอไอเมินเฉยต่อทุกสิ่งโดยปฏิเสธที่จะยอมรับความจริงที่อยู่ตรงหน้าเธอเธอฝังตัวเองอยู่ในงานของเธอเธอเผชิญกับหน้ากากแห่งความอดทนในขณะที่ลูกสาวของเธอทนทุกข์ทรมานในความเงียบงัน แต่สู้อ้ายไม่สามารถหนีความจริงไปได้ตลอดกาลคืนแห่งโชคชะตาคืนหนึ่งขณะที่ดวงจันทร์ห้อยตามอยู่บนท้องฟ้าพ่อของเธอมาที่ห้องของเธอดวงตาของเขาลุกเป็นไฟซึ่งทำให้ชูเอไอหนาวสั่นและเธอก็รู้ทันทีว่าความกลัวที่เลวร้ายที่สุดของเธอกำลังจะเป็นจริงการจู่โจมเป็นไปอย่างรวดเร็วและโหดร้ายทำให้ชูเอไอเสียเลือดและมีเลือดไหลอยู่บนเตียงของเธอ เธออยากจะกรีดร้องเพื่อตอบโต้แต่ความกลัวทำให้เธอเป็นอัมพาตเมื่อพ่อของเธอทำเสร็จแล้วเขาก็ทิ้งเธอไว้ที่นั่นเป็นเพียงเปลือกของเด็กผู้หญิงที่เธอเคยเป็น โลกของชูเอไอพังทลายลงรอบตัวเธอเธอทนไม่ได้ที่จะมองตาแม่ของเธออีกต่อไป โดยรู้ว่าเธอล้มเหลวในการปกป้องลูกสาวของเธอ ดังนั้นในตอนกลางคืนชูเอไอจึงหนีไปบนภูเขาหัวใจของเธอหนักอึ้งด้วยความโศกเศร้าและความละอายใจชูเอไอท่องไปในถิ่นทุรกันดารเป็นเวลาหลายวันโดยเป็นเพื่อนเพียงคนเดียวของเธอที่ได้ยินเสียงฝีเท้าของเธอเองและเสียงร้องของสายลมอันห่างไกล เธอไม่มีจุดหมายในใจไม่มีจุดประสงค์อื่นใดนอกจากการหลบหนีความเจ็บปวดที่กัดกินจิตวิญญาณของเธอแต่โชคชะตากลับมีแผนอื่นสำหรับช่วยในส่วนลึกของป่าเธอบังเอิญพบกับกระท่อมหลังหนึ่งอันเงียบสงบผนังผุกร่อนไปตามกาลเวลาและถูกละเลยที่นั่นท่ามกลางความเงียบสงัดของภูเขาซูอ้ายให้กำเนิดบุตรคนหนึ่งลูกสาวที่เกิดจากความเจ็บปวดและความสิ้นหวังชูเอไอโดดเดี่ยวและหวาดกลัวอุ้มลูกสาวแรกเกิดของเธอไว้ในอ้อมแขนของเธอน้ำตาของเธอปะปนไปกับเสียงร้องของทารกเธอรู้ว่าเธอไม่สามารถเก็บเด็กไว้ได้และเธอไม่มีเงินเลี้ยงเธอด้วยหัวใจที่หนักแน่นชูเอไอจึงตัดสินใจสิ่งที่ยากที่สุดในชีวิตของเธอ ภายใต้ความมืดมิดชูเอไอทิ้งทารกไว้หน้าประตูบ้านพ่อแม่ของเธอซึ่งเป็นการร้องขอการให้อภัยอย่างเงียบๆความรู้สึกผิดและความละอายตกหนักบนชูเอไอราวกับผ้าห่มตะกั่วซึ่งทำให้วิญญาณของเธอหายใจไม่ออกเธอเดินนอไปตามหมู่บ้านอย่างไร้จุดหมายจิตใจของเธอถูกครอบงำด้วยความสิ้นหวังในแต่ละย่างก้าวภาระก็หนักขึ้นจนกระทั่งซูไอรู้สึกราวกับว่าเธอทนไม่ไหวอีกต่อไปเธอพบว่าตัวเองอยู่ริมหน้าผาหุบเขาอันกว้างใหญ่ทอดยาวไปข้างหน้าเธอน้ำตาไหลอาบแก้มของเธอขณะที่เธอจ้องมองเข้าไปในเหวความมืดภายในสะท้อนความมืดในจิตวิญ หานะของเธอ ในช่วงเวลาแห่งความสิ้นหวังสู้อ้ายก้าวไปข้างหน้าเท้าของเธอลื่นไถลไปบนกรวดที่หลวมเธอดิ่งลงไปในความว่างเปล่ามีลมพัดผ่านหูของเธอขณะที่เธอล้มลงเมื่อแม่ของเธอพบทารกในเช้าวันรุ่งขึ้นสายตาของเธอไม่มีความเมตตามีเพียงความดูถูกและความขมขื่นเท่านั้นแม่ของเธอตำหนิเด็กทารกที่ทำให้ครอบครัวต้องทนทุกข์ทรมานโดยตราหน้าเธอว่าเป็นความอับอายและคำสาปแช่งของครอบครัว ดังนั้นเด็กทารกจึงถูกประณามให้ใช้ชีวิตโดยถูกละเลยและทารุณกรรมความไร้เดียงสาของเธอถูกขโมยไปก่อนที่เธอจะมีโอกาสได้รู้ด้วยซ้ำหลายปีผ่านไปเด็กน้อยซึ่งปัจจุบันรู้จักกันในชื่อเมได้เติบโตขึ้นมาภายใต้ร่มเงาของหมู่บ้านเต็มไปด้วยความอับอายและการละเลยรูปร่างหน้าตาของเธอเริ่มไม่มั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆและถูกปกคลุมไปด้วยเงาของการละเลยและการละทิ้งชื่อของเธอถูกกระซิบด้วยเสียงอันเงียบเชียบเท่านั้นซึ่งเป็นเครื่องเตือนใจถึงความอับอายที่เกิดขึ้นกับครอบครัวชาวบ้านหลีกเลี่ยงเธอและจ้องมองอย่างระมัดระวังขณะที่เธอเดินผ่านเนื่องจากมีบางอย่างที่ไม่มั่นคงเกี่ยวกับการปรากฏตัวของเธอ เมื่อเด็กโตขึ้นลักษณะเฉพาะของเธอก็เช่นกันผิวของเธอมีเฉดสีที่ไม่เป็นธรรมชาติเป็นสีเทาอมเทาที่ดูระยิบระยับท่ามกลางแสงจันทร์ดวงตาของเธอซึ่งครั้งหนึ่งสดใสวัยความไร้เดียงสากลับมืดมนและว่างเปล่าไร้ประกายแห่งชีวิตใดๆแขนขาของเธอบิดเบี้ยวและบิดเบี้ยวมีรูปร่างแปลกประหลาดซึ่งแทบไม่มีความคล้ายคลึงกับเด็กมนุษย์ทั่วไปเลยแม้แต่น้อยแม้ว่าชาวบ้านจะหวาดกลัวและสงสารแต่เด็กก็ยังคงไม่ใส่ใจกับเสียงกระซิบและการจ้องมองของพวกเขามากนัก เธอใช้เวลาทั้งวันเดินไปตามป่าและภูเขาที่ล้อมรอบหมู่บ้านซึ่งเป็นเพื่อนร่วมทางเพียงคนเดียวของเธอที่เป็นสิ่งมีชีวิตในถิ่นทุรกันดารเธอรู้สึกถึงความสัมพันธ์อันแปลกประหลาดกับพวกเขาราวกับว่าพวกเขาเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เข้าใจความเหงาที่กัดกินจิตวิญญาณของเธอ แต่เมื่อหลายปีผ่านไปความโดดเดี่ยวของเด็กก็ยิ่งลึกซึ้งยิ่งขึ้นเธอเฝ้าดูเด็กคนอื่นๆเล่นและหัวเราะจากเงามืดเสียงของพวกเขาเป็นสิ่งเตือนใจอันโหดร้ายถึงชีวิตที่เธอไม่เคยรู้จักและในขณะที่เธอเฝ้าดูความขุ่นเคืองอันขมขื่นก็ก่อตัวขึ้นภายในตัวเธอบิดหัวใจของเธอให้กลายเป็นบางสิ่งที่มืดมนและอาฆาตแค้น ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาร่างกายของเด็กเริ่มเปลี่ยนไปการเจริญเติบโตแปลกๆปรากฏบนผิวหนังของเธอเนื้องอกที่แปลกประหลาดซึ่งเต้นเป็นจังหวะด้วยแสงสีเขียวที่ดูป่วยกระดูกของเธอบิดเบี้ยวและบิดเบี้ยวมีรูปร่างผิดปกติจนทำให้เธอเจ็บปวดอย่างสุดจินตนาการและจิตใจของเธอซึ่งเปราะบางอยู่แล้วจากการถูกละเลยมานานหลายปีเริ่มคลี่คลายและถูกครอบงำด้วยความบ้าคลั่งที่เกิดจากความเหงาและความสิ้นหวังแม้ว่าเธอจะพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะซ่อนธรรมชาติที่แท้จริงของเธอแต่เมย์ก็ไม่สามารถหนีจากเสียงกระซิบและการจ้องมองของชาวบ้านได้พวกเขาหลีกเลี่ยงเธอไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามข้ามถนนเพื่อหลีกเลี่ยงการผ่านเข้ามาใกล้เกินไปและจ้องมองไหล่ของพวกเขาอย่างระมัดระวังขณะที่พวกเขารีบจากไป แต่ท่ามกลางความกลัวและความสงสัยที่รายล้อมเธอเมย์ก็ยึดมั่นในความหวังเดียวนั่นคือความหวังว่าวันหนึ่งเธอจะได้กลับมาพบกับแม่ของเธออีกครั้งเธอได้ยินเสียงกระซิบแห่งชะตากรรมของแม่เรื่องราวอันน่าสลดใจของผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องสิ้นหวังจากความโหดร้ายของครอบครัวเธอเองแม้ว่าเธอจะไม่รู้รายละเอียดแต่เธอก็รู้สึกถึงความเชื่อมโยงแปลกๆกับผู้หญิงผู้สละชีวิตของเธอแต่ความหวังของเมย์ก็พังทลายลงเมื่อยายของเธอซึ่งขับเคลื่อนด้วยความกลัวความเกลียดชังและความเชื่อโชคลางตัดสินใจกำจัดครอบครัวของเด็กต้องคำสาปทันทีและตลอดไปวันแห่งโชคชะตาวันหนึ่งคุณยายของเธอล่อเธอขึ้นไปบนภูเขาโดยทำเป็นปิกนิกขณะที่พวกเขาเดินลึกเข้าไปในถิ่นทุรกันดารมากขึ้นเรื่อยๆความตั้งใจที่แท้จริงของหญิงชราก็ชัดเจนขึ้นด้วยหัวใจที่หนาวเย็นราวกับลมฤดูหนาวเธอจึงละทิ้งเด็กคนนั้นปล่อยให้เธอพินาศอยู่ท่ามกลางต้นไม้ ไม่โดดเดี่ยวและหวาดกลัวร้องลั่นในป่าอันเงียบสงบเสียงของเธอสะท้อนก้องไปทั่วถิ่นทุรกันดารที่ว่างเปล่าแต่ไม่มีใครฟังเธอไม่มีใครปลอบโยนในเวลาที่เธอต้องการ และเมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าและทอดเงาทอดยาวไปทั่วพื้นป่าเหมยก็ถูกทิ้งร้างไปตลอดกาลในใจกลางของถิ่นทุรกันดารเปลี่ยวเมต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดจากอ้อมกอดอันโหดร้ายของธรรมชาติเมื่อถูกยายของเธอทอดทิ้งเธอจึงถูกทิ้งให้ดูแลตัวเองในโลกที่ไม่มีความเมตตาต่อเธอทว่าถึงแม้จะมีอุปสรรคขัดขวางเธอแต่เมก็ปฏิเสธที่จะยอมจำนนต่อความสิ้นหวัง วันกลายเป็นสัปดาห์และสัปดาห์เป็นเดือนขณะที่เมย์พยายามดิ้นรนหาอาหารในภูมิประเทศที่ไม่เอื้ออำนวยเธอควานหาเศษอาหารกินทุกอย่างที่เธอหาได้เพื่อระงับความหิวโหยในท้องของเธอดินขบเคี้ยวระหว่างฟันของเธอมีหนอนดิ้นอยู่ในปากของเธอและแมลงก็ดิ้นอยู่ในท้องของเธอมันเป็นการดารงอยู่เพียงน้อยนิดแต่เมย์เริ่มคุ้นเคยกับความยากลำบากเธอมีความตั้งใจที่จะเอาชีวิตรอดอย่างไม่ยอมแพ้เย็นวันหนึ่งขณะที่เมย์นั่งอยู่ข้างลำธารท้องของเธอร้องด้วยความหิวโหยเธอได้ยินเสียงกรอบแกรบในพุ่มไม้ใกล้ๆเธอเฝ้าดูกลุ่มสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดขนาดเล็กกลุ่มหนึ่งที่ตื่นตัวและระมัดระวังโผล่ออกมาจากใบไม้พวกมันคือพวกเกรมลินสิ่งมีชีวิตประหลาดที่มีหูแหลมและมีรอยยิ้มซุกซน ในตอนแรกเมลังเลไม่แน่ใจว่าจะทำอย่างไรกับสิ่งมีชีวิตเหล่านี้แต่เมื่อพวกเขาเข้ามาใกล้เธอกลับไม่รู้สึกถึงความอาฆาตพยาบาทในพฤติกรรมของพวกเขาเลยพวกเขาพูดกับเธอในภาษาที่เธอไม่เข้าใจแต่ท่าทางของพวกเขาเป็นมิตรและในไม่ช้าเมก็พบว่าตัวเองถูกดึงดูดด้วยการแสดงตลกขี้เล่นของพวกเขาพวกกรีกลินรับเลี้ยงเมไว้ใต้การดูแลของพวกเขาสอนเธอถึงวิถีแห่งป่าและศิลปะแห่งการเอาชีวิตรอดพวกเขาแสดงให้เธอเห็นว่าพืชชนิดใดปลอดภัยสำหรับรับประทานและมีพิษวิธีล่าและวางกับดักและแม้แต่วิธีสื่อสารกับสัตว์ป่า แต่คำสอนเรื่องการสะกดจิตของพวกเขากลับทำให้เมย์สนใจมากที่สุดด้วยการชี้แนะของพวกเขาเธอเรียนรู้ที่จะบงการจิตใจของคนรอบข้างและโน้มน้าวใจของพวกเขาให้เป็นไปตามคำสั่งของเธอมันเป็นทักษะอันทรงพลังสิ่งหนึ่งที่เมย์รู้ว่าเธอสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้เมื่อเมย์เชี่ยวชาญในการใช้การสะกิดมากขึ้นแผนการก็เริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเธอนั่นคือแผนการแก้แค้นเธอจำความโหดร้ายของครอบครัวเธอการละเลยและการล่วงละเมิดที่เธอต้องทนทุกข์จากน้ำมือของพวกเขาและเธอรู้ว่าถึงเวลาที่ต้องจ่ายเงินให้พวกเขาแล้ว แต่เมย์ก็รู้ด้วยว่าเธอไม่สามารถพึ่งพาเกรมลินส์เพื่อช่วยเธอในการแก้แค้นได้พวกเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีจิตใจดีไร้เดียงสาในความชั่วร้ายของพวกเขาและเธอไม่ต้องการให้พวกมันเข้าไปเกี่ยวข้องกับการกระทำอันชั่วร้ายของเธอ ดังนั้นเธอจึงเก็บแผนการของเธอไว้เป็นความลับฝึกฝนเทคนิคการสะกดจิตของเธออย่างลับๆและสละเวลาของเธอจนกว่าเธอพร้อมที่จะโจมตีขณะที่หญิงสาวโอบกอดความแข็งแกร่งที่เพิ่งค้นพบของเธอเธอก็รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับเธอร่างที่ครั้งหนึ่งเคยไร้เดียงสาของเธอบิดเบี้ยวและบิดเบี้ยวกลายเป็นอะไรบางอย่างไปจากโลกอื่นโดยสิ้นเชิงตำนานสาวน้อยชุดแดงจึงถือกำเนิดขึ้น ในใจกลางป่าทึบของไต้หวันตำนานของเด็กหญิงตัวเล็กๆชุดแดงได้ใช้ชีวิตของตัวเองเผยแพร่ความกลัวและความหลงใหลในระดับที่เท่าเทียมกันแต่ในขณะที่เรื่องราวต่างๆดึงดูดจินตนาการของหลายๆคนแต่มีเพียงไม่กี่คนที่เข้าใจถึงความหวาดกลัวที่แท้จริงที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ผิวน้ำมันเป็นช่วงเย็นที่มีหมอกหนาบนภูเขาเมื่อไม่ปรากฏตัวครั้งแรกอากาศหนาทึบด้วยความชื้นหมอกปกคลุมภูมิทัศน์ด้วยม่านอันน่าขนลุกนักเดินเขาผจญภัยอย่างระมัดระวังไปตามเส้นทางที่คดเคี้ยวและรู้สึกตื่นตัวสูงเมื่อพบสัญญาณอันตรายใดๆในหมู่พวกเขามีกลุ่มเพื่อนเสียงหัวเราะของพวกเขาดังก้องไปทั่วป่าขณะที่พวกเขาสำรวจภูมิประเทศที่ขรุขระพวกเขายังเด็กและไร้ความกังวลไม่รู้ถึงความมืดมิดที่แฝงตัวอยู่เหนือต้นไม้ขณะที่พอวกเขาเลี้ยวโค้งไปตามทางพวกเขาก็มองเห็นเธอร่างหนึ่งงอยืนอยู่ที่ขอบพื้นที่โล่งร่างของเธอถูกบดบังด้วยหมอกที่หมุนวนเธอสวมชุดสีแดงมีผ้าปลิวว่อนรอบตัวเธอราวกับเสื้อคลุมเปื้อนเลือดผมของเธอห้อยเป็นเกลียวพันกันบนใบหน้าของเธอและดวงตาของเธอก็ลุกเป็นไฟด้วยความรุนแรงจนสั่นสะท้านไปตามกระดูกสันหลัง ชั่วครู่หนึ่งทั้งกลุ่มก็ยืนตัวแข็งด้วยความกลัวไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับการประจักษ์ลึกลับที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาแต่ในขณะที่พวกเขาเฝ้าดูเด็กหญิงก็ก้าวไปข้างหน้าการเคลื่อนไหวของเธอช้าๆและตั้งใจคุณคือใครนักปีนเขาคนหนึ่งตะโกนออกมาน้ำเสียงของเขาสั่นด้วยความกลัวแต่เด็กหญิงชุดแดงกลับไม่ตอบเธอกลับหันหลังกลับและหายตัวไปในหมอกปล่อยให้กลุ่มยืนอยู่ในความเงียบงันเมื่อมีข่าวการเผชิญหน้าแพร่ออกไปตำนานของเด็กหญิงชุดแดงก็ปลิดชีพด้วยตัวมันเอง ผู้คนต่างพากันกระซิบถึงการปรากฏตัวที่น่ากลัวของเธอซึ่งหลอกหลอนตามไหล่เขาเสียงหัวเราะอันน่าขนลุกของเธอก็สะท้อนผ่านต้นไม้ แต่ท่ามกลางความกลัวและความไม่แน่นอนก็มีผู้ที่พยายามค้นหาความจริงเบื้องหลังตำนานอันน่าสะพรึงกลัวนี้บุคคลดักงอกล่าวคนหนึ่งคือนักข่าวเกษียณอายุชื่ออเหลียงซึ่งมุ่งมั่นที่จะไขปริศนาของเด็กหญิงตัวเล็กๆชุดแดงและมรดกอันน่าสะพรึงกลัวของเธอเลียงปราศจากอาวุธอะไรเลยนอกจากสติปัญญาและความมุ่งมั่นตั้งใจของเขาจึงออกเดินทางเพื่อค้นหาต้นกำเนิดของตำนานเขาค้นหาบทความในหนังสือพิมพ์เก่าๆและสัมภาษณ์ผู้เห็นเหตุการณ์โดยปฏิปต่อปริศนาของหญิงสาวในชุดแดงที่หลอกหลอน แต่ยิ่งเขาเจาะลึกเข้าไปในความลึกลับมากเท่าไหร่ ความจริงก็ยิ่งเข้าใจยากมากขึ้นเท่านั้นทุกเบาะแสที่เขาไล่ตามดูเหมือนจะหายไปในอากาศทำให้เขาไม่ต้องเข้าใกล้การเปิดเผยความจริงเบื้องหลังตำนานอีกต่อไปเหลียงเจาะลึกเข้าไปในความลึกลับความจริงดูเหมือนจะหลุดลอยไปไกลกว่านั้นทำให้เขาหงุดหงิดและหมดหวังที่จะหาคำตอบแต่ละเบาะแสที่เขาติดตามจบลงด้วยทางตันทำให้เขาสับสนมากกว่าเดิม จากนั้นในเย็นวันหนึ่งที่มีหมอกหนาเขาบังเอิญไปพบกับวิดีโอบน YouTube ที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง วิดีโอชื่อไถจงต้าเกิงสาวน้อยในชุดแดงดึงดูดความสนใจของเหลียงเขาคลิกที่ลิงก์ด้วยมือที่สั่นเทาความอยากรู้อยากเห็นของเขาป่องๆขณะที่เล่นภาพเหลียงโน้มตัวเข้ามาใกล้ดวงตาของเขาเบิกกว้างด้วยความไม่เชื่อบนหน้าจอมีเด็กหญิงตัวเล็กชุดแดงเคลื่อนไหวด้วยความสง่างามจากโลกอื่นที่ส่งความสั่นสะท้านไปตามกระดูกสันหลังของเหลียงดวงตาของเธอที่มืดมนและว่างเปล่าดูเหมือนจะจ้องมองไปที่จิตวิญญาณของเขาโดยตรงและความรู้สึกไม่สบายใจก็เข้ามาปกคลุมเขา แต่สิ่งที่ทำให้เหลียงรู้สึกเย็นชาอย่างแท้จริงคือเด็กหญิงตัวเล็กๆที่ซุ่มซ่อนอยู่ในเงามืดเด็กหญิงตัวเล็กๆสีแดงแทบจะมองไม่เห็นเมื่อเทียบกับใบไม้ที่หนาทึบมันคือในการปรากฏตัวของงอเธออย่างไม่ผิดเพี้ยนแม้แต่ในฟุตเทจที่เป็นเม็ดเล็กๆขณะที่เหลียงมองดูดวงตาของเหมยก็ดูเหมือนจะติดตามเขาสายตาของเธอเต็มไปด้วยความมืดมิดที่ส่งผลกระทบให้กระดูกสันหลังของเขาสั่นสะท้านราวกับว่าเธอรู้ว่าเขากำลังเฝ้าดูอยู่ราวกับว่าเธอกำลังกล้าให้เขาเปิดเผยความจริงเบื้องหลังตำนานอันหนาวเหน็บของเธอ ด้วยความมุ่งมั่นที่จะไขปริศนานี้เหลียงจึงทำการสืบสวนต่อไป โดยติดต่อกับพยานและค้นหามูลใดๆที่เขาพบทางอินเทอร์เน็ตแต่ในแต่ละวันที่ผ่านไปการปรากฏตัวของเมย์ก็ปรากฏชัดเจนขึ้นในใจของเขาภาพลักษณ์ของเธอยังคงหลอกหลอนทุกความคิดของเขาเหลียงนั่งอยู่นอกกระท่อมเล็กที่เขาเช่าเพลิดเพลินกับช่วงเวลาอันเงียบสงบในขณะที่เขาสูบบุหรี่ในขณะที่กำลังพักผ่อนอากาศสดชื่นและเย็นสบายเสียงของป่ารอบตัวเขาราวกับกอดที่ปลอบโยนเขาสำรวจป่ามาหลายวันเพื่อค้นหาร่องรอยของเด็กหญิงตัวเล็กๆชุดแดงแต่จนถึงตอนนี้ความพยายามของเขากลับไร้ผล ขณะที่เขาลากบุหรี่ออกไปเขาก็ได้ยินเสียงกรอบแกรบในพงไม้ใกล้ๆเขามองขึ้นไปโดยหวังว่าจะเห็นสัตว์ตัวเล็กๆวิ่งผ่านพุ่มไม้แต่เขากลับเห็นเธอเมยเด็กหญิงตัวเล็กๆชุดแดงยืนอยู่ตรงหน้าเขาราวกับว่าเธอปรากฏตัวขึ้นมาจากอากาศบางเบาหัวใจของเลี้ยงเต้นรัวในขณะที่เขาจ้องมองไปที่มีจิตใจของเขาพยายามดิ้นรนเพื่อทำความเข้าใจกับสิ่งที่เขาเห็นเธอเป็นเหมือนที่เขาจินตนาการไว้ว่าเธอตัวเล็กและบอบบางดวงตาที่สดใสและรอยยิ้มซุกซนเขารู้สึกถึงความตื่นเต้นที่หลั่งไหลเข้ามาปกคลุมเขาความอยากรู้อยากเห็นของเขาถูก กระตุ้นด้วยการปรากฏตัวอย่างกระทันหันของเธอ สาวน้อยเขาตะโกนออกมาและกระโดดลุกขึ้นยืนแล้วก้าวไปหาเธอรอแต่เหมยกลับหัวเราะเท่านั้น เสียงกริ๊งกริ๊งดังก้องไปทั่วป่า เธอหันหลังและพุ่งเข้าไปในพุ่มไม้หายไปจากสายตาก่อนที่เหลียงจะกระพริบตาด้วยอะดรีนาลีนที่พลุ่งพล่านอย่างฉับพลันเหลียงจึงรีบวิ่งตามเธอไป หัวใจของเขาเต้นแรงในอกเขาพุ่งชนพุ่มไม้ด้วยความรู้สึกตื่นตัวสูงขณะเดินตามเมลึกเข้าไปในป่าเขาไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงมาปรากฏต่อเขาหรือเธอกำลังพาเขาไปที่ใดแต่เขาไม่สามารถสั่นคลอนความรู้สึกที่ว่าเขาจวนจะค้นพบสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ ขณะที่เขาวิ่งไปป่าก็ดูมีชีวิตชีวาขึ้นมารอบๆตัวเขาต้นไม้กระซิบความลับและมีเงาเต้นระบำอยู่สุดขอบการมองเห็นของเขาเขารู้สึกราวกับว่าเขาถูกดึงเข้าหาบางสิ่งบางอย่างถูกดึงไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งด้วยพลังที่เขาไม่สามารถเริ่มเข้าใจได้ทันใดนั้นเขาก็ระเบิดเข้าไปในพื้นที่โล่งเล็กๆอากาศอบอ้าวด้วยกลิ่นหอมของสนและดินและที่นั่นเมสาวน้อยชุดแดงยืนอยู่ตรงกลางที่โล่งเธอยิ้มให้เขาดวงตาของเธอเป็นประกายด้วยความชั่วร้ายคุณพบฉันแล้วเธอพูด เสียงของเธอราวกับลมที่พัดผ่านต้นไม้ เหลียงยิ้มหัวใจเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นฉันทำเขากล่าวแต่ทำไมคุณถึงหนีไปล่ะ ฉันอยากคุยกับคุณรอยยิ้มของเหมยกว้างขึ้นและเธอก็กวักมือเรียกเขาเข้ามาใกล้มากขึ้น มา เธอกล่าว มีบางอย่างที่ฉันอยากจะแสดงให้คุณดูเหลียงรู้สึกถึงความรู้สึกแปลกๆปกคลุมเขารู้สึกเสียวแปลบในจิตใจจนไม่อาจสั่นคลอนได้เขาก้าวไปข้างหน้าดวงตาของเขาจับจ้องไปที่ไม่รู้สึกราวกับว่าเขาถูกดึงดูดเข้าหาเธอด้วยพลังที่มองไม่เห็น ขณะที่เขาเข้าใกล้เหมยก็ยื่นมือเล็กๆออกมาแล้ววางลงบนแขนของเขาสัมผัสของเธอนุ่มนวลและอบอุ่นส่งผลให้เหลียงสั่นสะท้านไปถึงกระดูกสันหลังเขารู้สึกถึงความสงบที่ปกคลุมตัวเขาอย่างกระทันหันจิตใจของเขาเริ่มมืดมนและห่างไกลราวกับถูกปกคลุมไปด้วยหมอกตามฉันมาเหมยกระซิบเสียงของเธอราวกับสายลมอ่อนโยนในป่าอันเงียบสงเหลียงพยักหน้าการเคลื่อนไหวของเขาช้าๆและรอบคอบขณะที่เขาเดินตามเหมยลึกเข้าไปในป่าเขารู้สึกราวกับว่าเขาอยู่ในความฝันประสาทสัมผัสของเขาทื่อและความคิดของเขาล่องลอยเข้าและออกจากโฟกัส ต้นไม้ปิดล้อมรอบๆกิ่งก้านของพวกมันยื่นออกมาเหมือนนิ้วที่มีปมๆในแสงสลัวเลี้ยงสะดุดล้มกับรากไม้และก้อนหินสายตาของเขาจับจ้องไปที่ร่างเล็กๆของเมที่อยู่ข้างงอหน้าเขาในแต่ละย่างก้าวโลกรอบตัวเขาดูเหมือนจะพร่ามัวและจางหายไปจนกระทั่งสิ่งงอที่มีอยู่เหลือเพียงเหมยและเสียงของเธอก้องก้องอยู่ในหูของเขาไปต่อเธอกระซิบบอกคำพูดของเธอเป็นท่วงทำนองอันผ่อนคลายที่ล้อมรอบเขาราวกับรังไหมเชื่อฉันและเหลียงก็เชื่อใจเธอด้วยศรัทธาอันมืดมนซึ่งเขาไม่สามารถอธิบายได้ เขาเดินตามเหมยลึกเข้าไปในป่าจิตใจของเขาว่างเปล่าจากความคิดทั้งหมดยกเว้นความปรารถนาที่จะอยู่เคียงข้างเธอ หลายชั่วโมงผ่านไปแต่ยังคงเดินหน้าต่อไปลึกเข้าไปในใจกลางป่ามากขึ้นเรื่อยๆเหลียงไม่รู้ว่าพวกเขาเดินมานานแค่ไหนหรือกำลังจะไปไหนแต่เขาไม่สนใจสิ่งที่สำคัญคือเมย์และความเชื่อมโยงแปลกๆที่เขารู้สึกกับเธอในที่สุดพวกมันก็โผล่ขึ้นมาในที่โล่งเล็กๆอากาศอบอ้าวพร้อมกลิ่นหอมของดินชื้นและพืชพันธุ์เหมยหยุดและหันหน้าไปทางเหลียงดวงตาของเธอเปล่งประกายด้วยแสงจากนอกโลกเรามาถึงแล้วเธอพูดน้ำเสียงของเธอแทบไม่กระซิบ เหลียงมองไปรอบๆจิตใจของเขาเริ่มชัดเจนขึ้นอย่างช้าๆเขาตระหนักตั้งแต่แรกว่าเขาถูกสะกดจิตและถูกล่อลวงเข้าไปในป่าลึกด้วยพลังลึกลับของเมย์แต่ก่อนที่เขาจะทันได้โต้ตอบเหมยก็ก้าวไปข้างหน้าและวางนิ้วลงบนริมฝีปากของเขาเพื่อทำให้เขาเงียบลงหลับตาลงเธอกระซิบและเปิดใจของคุณและในขณะที่เหลียงหลับตาเขาก็รู้สึกถึงพลังที่หลั่งไหลเข้ามาปกคลุมเขาทำให้เขารู้สึกประหลาดใจและตกตะลึงเขารู้ว่าเขาจวนจะค้นพบสิ่งที่ยิ่งใหญ่ความลับของเด็กหญิงชุดแดงนั้นอยู่ไกลเกินเอื้อมและเมื่อมีสาวน้อยชุดแดงอยู่ข้างๆเขาก็พร้อมที่จะปลดล็อกพวกเขาไม่ว่าจะต้องแลกมาด้วยอะไรก็ตาม ดวงตาของแลงกระพือเปิดขึ้นในขณะที่เขารู้สึกว่ามืออันแข็งแกร่งสั่นไหลของเขากระพริบตาท่ามกลางแสงจ้าของวันเขาเห็นทีมกู้ภัยยืนอยู่เหนือเขาใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความกังวลคุณสบายดีหรือเปล่าหนึ่งในนั้นถามเสียงของพวกเขาตัดผ่านหมอกอในใจของเหลียงเหลียงส่ายหัวพยายามจะเคลียร์ใยแมงมุมไหนเธออยู่ไหนเขาพึมพำเสียงของเขาแทบจะเหนือเสียงกระซิบใครอยู่ไหนผู้ช่วยเหลือถามและมองดูเพื่อนร่วมงานด้วยความงงงวย สาวน้อยชุดแดงเหลียงตอบหัวใจเต้นแรงอยู่ในอกเจ้าหน้าที่กู้ภัยสบตากันอีกครั้งสีหน้าของพวกเขาเปลี่ยนไปอย่างรุนแรงเราไม่เห็นใครเลยที่นี่หัวหน้าทีมกล่าวแค่คุณเหลียงรู้สึกหนาวสั่นไปตามกระดูกสันหลังเมื่อเอ่ยถึงเด็กหญิงตัวเล็กๆชุดแดงเขาแน่ใจว่าเธอมีจริงมั่นใจมากจนเธอได้พาเขาเข้าไปในป่าลึกแต่ตอนนี้เมื่อต้องเผชิญกับความเป็นจริงของสถานการณ์เขาอดไม่ได้ที่จะสงสัยในตัวเองเกิดอะไรขึ้นเขาถามเสียงของเขาสั่น หัวหน้าทีมกู้ภัยถอนหายใจและหมอบลงข้างเหลียงคุณหายไปเกือบสัปดาห์แล้วเขาพูดอย่างอ่อนโยนเราพบคุณเดินเตร่อยู่ในป่าสับสนและขาดน้ำเราตามหาคุณตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเหลียงหัวหมุนกับข่าวสัปดาห์เขาจำสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นไม่ได้เลยราวกับว่าวันเวลาต่างๆถูกระบอออกจากความทรงจำของเขาเหลือเพียงความว่างเปล่าในการปลุกแต่สาวน้อยชุดแดงเหลียงพูดตะกุกกระตักจิตใจของเขาสับสนวุ่นวายสีหน้าของผู้ช่วยชีวิตก็อ่อนลงฉันขอโทษแต่ฉันคิดว่าคุณคงมีอาการประสาทหลอนเขากล่าวที่นี่ไม่มีวี่แววของใคร ระเลย เกิดอะไรขึ้นกับฉันเหลียงถามเสียงของเขาแทบจะเหนือเสียงกระซิบจิตใจของเหลียงเต้นรัวในขณะที่เขาพยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่เขาได้ยินเขาจำสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ได้และจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เด็กหญิงชุดแดงขอให้เขาหลับตาและเปิดใจราวกับว่าความทรงจำของเขาถูกล้างออกไปเหลือเพียงคำถามและความสับสนเท่านั้นแต่แล้วเจ้าหน้าที่กู้ภัยคนหนึ่งก็พูดขึ้นน้ำเสียงเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นช่วงนี้คุณกินอะไรมาบ้างพวกเขาถาม เหลียงขมวดคิ้วด้วยความสับสนแต่ก่อนที่เขาจะตอบได้เขาก็รู้สึกคลื่นไส้อย่างฉับพลันเข้าปกคลุมตัวเขาเขาลุกขึ้นเป็นสองเท่าและกุมท้องขณะที่ความรู้สึกแสบร้อนรุนแรงเข้ามาครอบงำเขาด้วยความหวาดกลัวเหลียงเริ่มอาเจียนสิ่งที่อยู่ในท้องของเขาพ่นออกมาบนพื้นป่าแต่มันไม่ใช่อาหารที่ผุดขึ้นมามันคือสิ่งสกปรกดินหนอนและสารอื่นๆที่ไม่สามารถจินตนาการได้ซึ่งไม่ควรมีอยู่ในร่างกายมนุษย์เจ้าหน้าที่กู้ภัยถอยกลับด้วยความตกใจใบหน้าของพวกเขาซีดเผือดด้วยความหวาดกลัวขณะที่พวกเขามองดูเหลียงท้องของเขาลงกับพื้นพวกเอ ขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนและภาพนั้นทำให้พวกเขาพูดไม่ออกและหวาดกลัวจิตใจของพวกเขาพยายามดิ้นรนเพื่อทำความเข้าใจสิ่งที่พวกเขาเห็นอยู่ เมื่อเหลียงหยุดถอยในที่สุดเขาก็ทรุดตัวลงบนพื้นป่าร่างกายของเขาทรุดโทรมด้วยความเหนื่อยล้าเขารู้สึกอ่อนแอและวิงเวียนจิตใจของเขาสั่นคลอนจากความตกใจกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นหัวหน้าทีมกู้ภัยคุกเข่าเข้าเขาวางมือที่ปลอบโยนบนไหล่ของเขาเราต้องพาคุณไปโรงพยาบาลเขากล่าวอย่างเร่งด่วนมีบางอย่างผิดปกติร้ายแรงที่นี่ขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยให้เลียงลุกขึ้นยืนและพาเขาออกจากป่าเขาก็ไม่อาจสั่นคลอนความรู้สึกที่เขาได้รับสัมผัสจากบางสิ่งที่มืดมนและน่ากลัวความทรงจำเกี่ยวกับเด็กหญิงตัวเล็กๆชุดแดงหะ ลอกหลอนเขาการมีอยู่ของเธอเหมือนปีศาจในใจของเขาที่ไม่ยอมถูกละเลย แต่ในขณะที่เขาเดินโซเซออกจากป่าและเข้าไปในรถพยาบาลที่รออยู่เขาก็รู้ว่าเขากำลังทิ้งบางสิ่งบางอย่างไว้ข้างหลังซึ่งเป็นความลึกลับที่ยังคงไม่มีใครไขได้ ความจริงที่จะหลบหนีเขาไปตลอดกาลและในขณะที่รถพยาบาลเคลื่อนตัวออกไปและหายตัวไปในระยะไกลเลียงก็อดไม่ได้ที่จะสงสัยว่ามีความลับอะไรอีกที่ซ่อนอยู่ในส่วนลึกของป่ารอให้ผู้กล้าพอที่จะค้นพบพวกเขาตอนจบ ขอบคุณที่ร่วมการเดินทางอันแสนหนาวนี้ หากคุณสนุกกับการสารวจผีสัตว์ในตำนานเมืองและอื่นๆอีกมากมายโปรดแชร์และกดไลค์วิดีทัศน์โอนี้สมัครสมาชิกช่องของเราและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติมแล้วพบกันใหม่นักสำรวจผู้กล้าหาญขอ